สวัสดีค่ะ มาเดินเที่ยวในเมือง Samnaun กัน มาดูบรรยากาศในเมืองนะคะ เห็นไหมยังมีหิมะหลงเหลืออยู่บนภูเขาด้านโน้น มีทุกอย่างค่ะที่นี่ หน้าหนาวก็มาเล่นสกีกัน ตอนนี้หน้าร้อนเขาก็มา อยู่กับธรรมชาติเดินป่า มีร้านนาฬิกาโอเมก้าด้วยนะมีหลายยี่ห้อเลยในร้าน สวยไหมคะ มีร้านอาหาร มีร้านสปอร์ต เมื่อกี้เดินมาจากทางโน้นค่ะ มาจากที่พักทางด้านโน้น ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย